มีชนด้วย มีบัมด้วย
เช้าวันนี้เป็นวันที่2นะครับที่ทีมงานอยู่ที่ประเทศคิวบานะครับเรามาถึงคิวบาตั้งแต่เมื่อวานนะครับช่วงประมาณ 3-4 โมงเย็นนะครับกว่าจะออกจาก ที่ตรวจคนเข้าเมืองได้ก็ 5 โมงนิดๆนะครับ เมื่อวานนี่ก่อนจะไปถึงห้องพักนี่ด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินทางที่ใช้เวลาประมาณ 30 กว่าชั่วโมงนะครับเวลาต่าง จากเมืองไทยนี่ 11 ชั่วโมงเช้าที่นู่นก็คือมืดที่นี่มืดที่นี่เช้าที่นู่นนะครับเมื่อวานทีมงานก็เลยจบลงด้วยกันพอถึงห้องพักก็หลับพักผ่อนนะครับแล้วก็เริ่มต้นเช้าวันนี้วันที่ 2 ในประเทศคิวบา การค้นโลกในประเทศคิวบาจะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ เดี๋ยววันนี้โปรแกรมคือ
เราจะไปเมืองชื่อว่าบายาโมค่ะ
บายาโม เริ่มที่บายาโมก่อนนี้เราอยู่ฮาวาน่า
ใช่ ตอนนี้อยู่ฮาวาน่าบายาโมนี่คือห่างไป 12 ชั่วโมง
12 ชั่วโมงเดินทางอีกแล้ว
เดินทางเดินทางเดินทาง
เพิ่งจะเดินทางจากเมื่อวานนี้เดินทาง
ทำงานเหรอทำงาน
ทำงานหน่อย นี่คือเรากำลังจะไปขึ้นรถบัส
ใช่เรากำลังจะไปนั่งแท็กซี่ไปสถานีรถบัสเราก็จะไปขึ้นรถบัสกันนะคะ Hola, para Vía Azul. ¿Cuánto?
4 pesos.
Ya, para. Sí.
คืออะไร
ไปปะไปละ นี่ไม่ใช่แท็กซี่หรอก
Aquí, aquí, aquí.
เอาเหรอ
แต่มันก็ดีมันก็ช่วยคนท้องถิ่นเนาะ
เอาเหรอ
อูตาย
ถึงแล้วครับ สถานีรถบัส
¿A dónde va, señorita?
บายาโม
Vayamos. Ah, tailandesa.
ซี
Ah, ¿cómo que te llama?
เขาจำมินได้ มิน
No,
มอนตน
montón.
ไอ้
Chica, qué hola mío. Vayamos. ¿Y el ticket?
เสียกี้
นี่คือรู้จักกันมาก่อนนะเห็นเจอหน้ากันทักกันยิ้มแย้ม
ไม่มาเจอ ซื้อตั๋วแล้วเขาจำมินได้
เคยมาซื้อแล้ว
มาซื้อตั๋วนี่ไงมาซื้อไว้ก่อนแล้วเพราะว่าต้องซื้อล่วงหน้าเขาก็จำมินได้
อะไร ทักทายซะแบบเอ้ยเหมือนรู้จักกันมา อย่างคิวบาเนี่ยมีเป็น ได้นับมาเป็นประเทศที่เท่าไหร่ในการเดินทางครั้งนี้นะ
ของถ้าทริปนี้น่าจะเป็นทริปอเมริกาใต้อเมริกากลางน่าจะเป็นประเทศที่11นะคะ
11กี่ใช้เวลามานานยัง11
7 เดือนไง
7 เดือนคือตั้งแต่ปลายเดือนปีปลายปีที่แล้ว
ใช่แต่ว่าปกติมันจะเดินทางแบบประมงอะคือจะเดินก้าวหนึ่งถอยสามก้าวหนึ่งถอยสามค่อยๆไป
คือยัง <laughs> มีหน้า 7 เดือน
เออจะค่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมมันต้อง91ถอย3คืออะไร
ก็มีรู้สึกว่ามันช้าคือมินชอบเดินทางช้าๆแล้วก็จะเหมือนใช้เวลาอยู่กับแต่ละที่เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เพราะเหมือนถ้าเราไปแบบ ปักธงอะไรเงี้ยเราไปถึงเราก็จะยังไม่ได้รู้จักประเทศเขาเลยอะเหมือนเราลงไปถ่ายรูปกับ
จบ ถ่าย
อนุสาวรีย์เชแต่เรา
ถ่ายรูปเสร็จขึ้น Facebook เสร็จจบ
ใช่แล้วมันเรายังไม่ได้คุยกับคนที่นั่นเราไม่ได้รู้จริงๆแล้วว่าแบบคนที่นั่นเขาคิดยังไงคือเหมือนมันก็จะกลายเป็นว่าเป็นการเรียนรู้ผ่านไกด์อะไรเงี้ย
อ๋อ
มันก็จะมีไม่ชอบ
อืม
คุยกับคนท้องถิ่นมากกว่าก็จะพยายาม
ครับ
อยู่แต่ละที่ให้มันนานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไอ้อย่างคิวบานี่เป้าหมายที่ถึงเลือกคิวบาเป็นประเทศสุดท้ายนี่ทำไมอ่า
ตั้งใจจะมาค้นเช
คือค้นหาเช
<laughs> ไม่น่าตายเลยแต่ว่า
ไม่น่าจะ
<laughs> จะมาตามรอยเชเกวาร่าค่ะ
อืม อืม
เพราะเขาเป็นคนที่ มีประวัติชีวิตที่น่าสนใจ
ครับอืม
ยิ่งโดยเฉพาะยิ่ง ยุคนี้นะว่า ยุคที่อะโลกปั่นป่วนอะไรเงี้ยเราน่าจะลองมารำลึกถึง คนที่เขาต่อสู้เพื่อมนุษยชาติอะเนาะ
อ๋อ
เพราะเชเขาจะมีคำหนึ่งเขาบอกว่าการปฏิวัติอะ มันจะต้องเกิดจากความรัก
อืม
รักในมนุษยชาติไม่ใช่อย่างอื่นเพราะไม่งั้นการปฏิวัติจะไม่มีความหมาย
อืม อืม
แล้วด้วยความที่มองโลกยุคเนี้ยเราก็จะเห็นว่าการปฏิวัติส่วนใหญ่อะหรือว่าการต่อสู้ส่วนใหญ่ก็เพื่อประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้นอะไรเงี้ย
วุ่นวาย อืม
เนาะ ก็เลยรู้สึกว่าเชน่าจะเหมาะกับ ยุคนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะเออก็เลยคิดว่าน่าจะ
วันนี้เหมือนเพิ่งเริ่มและคาดหวังที่จะเจอ
เช คาดหวังว่าจะได้ไปดูว่าแบบ น่าจะได้รู้จัก การเป็นตัวตนของเชมากขึ้นค่ะอันนี้ที่คาดหวังก็อยากจะเจอคนที่เขาเคยได้เจอกับเชตัวจริงๆอะไรเงี้ยว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนยังไงเพราะตอนนี้เราก็รู้ประวัติจากการอ่านหนังสื
อ่านอย่าอ่านอย่างเดียวนี่
อซึ่งยิ่งอ่านหนังสือเขายิ่งรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช้ชีวิตได้
คุ้ม
หนักหน่วงมากเนาะแล้วเราก็จะเริ่มหันมองตัวเองว่าเราทำอะไรอยู่วะ
หนักหน่วง โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น นี่เป็นหนังสือที่ดีมาก
เอเนสโตเช
เราจะตามรอยเขาจากหนังสือเล่มนี้แหละ
นี่คือบายาโมที่จะไปถูกต้องป่ะ
บายาโม แล้วเราก็จะมาที่ปาตาซึ่งเป็นที่แรกที่กลุ่มผู้ปฏิวัติเนี่ย เอาชนะ กองทัพของบาติสตาได้นี่คือเป็นที่แรกแล้วหลังจากนั้นเราก็จะดูว่าเราจะไปแถวนี้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขียนไปเต็มเพียบเลย
โอ้ทำการบ้านดีนะเนี่ย
ทำบ้านทำกันบ้าน
นี่4 ทุ่มนะครับเรามาถึงที่เมืองบายาโมนะฮะ ใช้เวลาจาก 9:30 ถึง 4 ทุ่มก็เกือบ12 ชั่วโมงนะครับเสียชั่วโมงครึ่ง มีคนมารับป่ะ มีที่นอนแล้วดิ
มีนอน